ครับ เช็คถังครับ อันนี้ตัวเมียตัวเล็กนิดเดียวนะครับ แทบไม่มีผลเลย ตัวเมียประมาณสอง สองจุดศูนย์ ตัวเล็ก ทรงดีทุกตัวเลยครับ จนจะทำอยู่สองเจ็ดหกห้า ถ้าวัดน่าจะได้ครับสองเจ็ดหกห้า จากสายตาดูนะครับ ไม่ก็สองแปดหกหก สองแปดหกเจ็ด